สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับแหมวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องเหรียญบ้างเนาะ คราวที่แล้วเราดูเหรียญบาทหนึ่งไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเหรียญ อัฐกันบ้างนะครับผม ก็จะมีไล่มาก็มีเหรียญ หนึ่งนะครับ ก็จะมีเหรียญเซียวนะครับสอง เสี้ยวเหรียญเสี้ยวนะครับ แล้วก็มาเป็นเหรียญอัฐแล้วก็เหรียญโสรสนะครับก็ไล่ลำดับมานะครับผม ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เหรียญกลมแบนนะครับขอบเรียบนะครับ เหรียญกลมแบนขอบเรียบนะครับ ก็จะมีสองด้านนะครับด้านก็เป็นเสด็จพ่อร.5นะครับผม อีกด้านนึงก็จะเป็น พระสยามเทวาธิราชนะครับ ตามที่ กองกษาปณ์บันทึกไว้นะครับ ก็ผมก็มานำเสนอเพื่อจะเป็นความ รู้กันบ้างแล้วผมก็ศึกษาไปในตัวด้วยนะครับผม คืออย่างนี้ครับ เหรียญเนี่ยมีอายุ120ปีแล้ว ก็ผมก็อยากจะดูเนื้อว่า ถ้าเป็นเนื้อโลหะ เนี่ย ที่อายุ120ปีเนี่ยจะมีที่เขาบอกว่าเป็นสนิมโลหะ มีตะข่ายมุ้งไหมอย่างเงี้ยครับ กับเหรียญปั๊มนะฮะ จะมีไหมนะครับไม่ใช่ พระหล่อนะครับ พระหล่อพระปั๊มนี่เขาบอกเขาว่ามีกันอันนี้เหรียญก็น่าจะมีนะผมว่าเป็นโลหะเหมือนกันแหละ นี่เป็นความคิดของผมเองนะครับ เหรียญนี้ก็ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับและโรงกษาปณ์สิทธิการนะครับ ผลิต2ที่นะครับ ปีที่สร้างนะครับเหรียญทองแดงนะครับผลิตขึ้นใช้หมุนเวียนนะครับ แทนรุ่นก่อนๆนะครับผลิตจากประเทศอังกฤษและโรงกษาปณ์สิทธิการนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นปี124นะครับ ท่านรู้ไหมครับว่าเหรียญเนี้ย มีความหมายนะครับ124รศ124เนี่ย ตรงกับ ปี2448นะครับ ซึ่งปีนี้มีความหมายมากนะครับ หลายท่านได้เป็นไทยนะครับเป็นไทยนะครับ จากการเลิกทาสของเสด็จพ่อร.5นะครับในปีพ.ศ.นี้นะครับ ตรงกับรศ124นะครับ1 เมษายนนะครับ ตรงกับพศ2448นะครับ เลิกทาสนะครับผม ซึ่งเหรียญนี้ก็ มีความก็ถ้าตามพศนั้นก็มีความหมายนะครับ ทรงประกาศใช้นะครับพระราชบัญญัติเลิกทาสนะครับรศ124เมื่อวันที่1 เมษายนนะครับตรงกับพศ2448นะครับ พระราชบัญญัติเลิกทาสนะครับ เหรียญนี้ก็ ผลิตใช้ นะครับในพศที่เลิกทาสนะครับผม งดงามนะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับ อายุ120ปีนะครับ งดงามนะครับแต่มีตำหนิบ้างนะครับผม นี่เป็นเหรียญ หนึ่งอัฐครับหนึ่งอัฐ นะครับ จะเขียนว่าจุฬาลงกรณ์นะครับ ปล พระจุลจอมเกล้า เจ้ากรุงสยามนะครับ กรุงสยามนะครับเมื่อก่อนเราใช้ชื่อกรุงสยามอยู่นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ กรุงสยามนะครับ ด้านนี้ก็เป็น ตามบันทึกนะครับของกองกษาปณ์นะครับ เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวครึ่งพระองค์นะครับ นี่เขาเรียกว่าถ้าตามราชาผินนะครับผินพระพักเบื้องซ้ายนะครับคือ หันหน้าไปข้างด้านซ้ายนะครับ ทรงฉลองเครื่องแบบเต็มยศ มีพระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ปจุดรอจุดริมขอบซ้าย พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามอยู่ริมขอบขวานะครับ ก็ นี่ตามบันทึกของกองกษาปณ์นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชนะครับ นี่ครับประทับนั่งนะครับ พาดซ้าย ทรงทานพระกรนะครับพาดซ้าย พาดขวา ทรงเท้าขอบโล่ นะครับทรงเท้าขอบโล่นะครับ ในโล่นั้นแบ่งเป็น3ห้อง ห้องบนเป็นช้างครับ3เสียน หมายถึงสยามเหนือ สยามกลางสยามใต้ ห้องล่างซ้ายรูปช้างยืน หมายถึงประเทศสลาดนะครับประเทศสลาดลาวนะครับ ห้องล่างขวาเป็นรูป กิจไขว้ หมายถึงประเทศสลาดมาลายูนะครับ รอบวงขอบมีอักษรบอกราคานะครับ เบื้องล่างพระสยามเทวราชเป็นเลขบอกจุลศักราช หรือเลขรัตนโกสินทร์ศก ปีที่ผลิตนะครับ สวยงามไหมครับสวยงามนะเก่าไหมครับเก่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่องดูว่า เนื้อเห็นเนื้อแบบเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวส่องกล้อง 10x กันหน่อย เหรียญนี้รายละเอียดยังสวยงามอยู่นะครับผม เป็นเหรียญที่น่าเก็บรักษานะครับ เหรียญนี้ยังไงผมก็ไม่ล้างนะครับ เพื่อความขลังนะครับ เคยมีผู้เล่าไว้นะครับ ว่าเหรียญ ที่มี เหรียญที่มี พระสยามเทวาธิราช แล้วก็เสด็จพ่อร.5นะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นเหรียญเซียวหรือยังไงนะครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับ ซึ่ง มีผู้เคยกล่าวไว้ว่ายิงไม่ออกนะครับ ปืนยิงไม่ออกนะครับ ผมมีครับเหรียญเซียว ผมก็มีครับเหรียญใหญ่ รู้สึกว่าจะมีการลงยันเนี่ยไม่ใช่โทษทีครับมีการจานนะครับไม่รู้ว่าหลวงพ่อยุคไหนนะครับ นี่นะครับ ความงดงามของเหรียญโบราณนะครับผม ตอนนี้ก็ใน Lazada ก็ ไม่รู้ว่า จริงเท็จประการใดนะครับไม่รู้ว่าของจริงเท็จประการใดนะครับ ก็ ขายกันที่ 3-4 พันนะครับ แต่ราคาประเมินจากกองกษาปณ์เมื่อปี 57 ก็ 1,000 บาทครับผม กองกษาปณ์ประเมินไว้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าไปราคาไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับนักสะสมเนี่ย มีนะครับผู้ที่สะสมเนี่ย ที่เขาเปิดประมูลกันเนี่ยแพงเลยนะครับ เหรียญสภาพสวยๆเหรียญสภาพสวยๆนะครับ แพงเลยแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ ลงกระสาบนะครับไม่มี อะไรเขาเรียกฟันเฟืองนะครับ เป็นขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบครับ ไม่เหมือนเหรียญบาทหนึ่งนะครับเหรียญเงินนั้น เป็นฟันเฟืองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อกันว่า ท่านจะมีมุ้งตะข่ายไหมครับเนื้อโลหะสนิมโลหะนะครับผม พอจะดูกันออกไหมครับเพื่อนๆ สนิมโลหะ นี่ก็ เนาะผิวเหรียญปั๊มมาเพราะว่า เขาจะต้องแบบเรียบ ไม่เหมือนงานหล่อเนาะงานหล่อก็แบบ การ อัดการบีบอัดของเนื้อโลหะเนี่ยคนละอย่างกันนะครับ งานหล่อ ส่วนงานปั๊มเนี่ยจะได้บีบอัดเนื้อโลหะแน่นกว่านะครับผมว่านะในความคิดของผม แต่ว่า ท่านก็มีนะครับ เห็นไหมฮะการเกิด แบบ ปูดนูนขึ้นมาเนาะเอาขอใช้ศัพท์เขาหน่อยนะครับผม คือเป็นไม่ได้เป็นเรียบอะ คือเริ่มคือแยกเป็นชั้นๆแล้วนะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะสังเกตดูดีๆครับ นะ ก็พื้นไม่เรียบหรอก ผิวไม่เรียบหรอกครับ ผิวจะเป็นชั้นๆนะครับ เป็นแท่งเป็นชั้นเนี่ยผิว นะครับ นะครับ ไปนู่นไปนี่นะครับ เป็นงานนี่ขนาดเป็นงานปั๊มนะครับ เหรียญเก่านะครับจะต้อง พอเข้ากล้อง ขยายใหญ่เข้ากล้องนะครับ กำลังสูงนี่ก็จะเป็นแง่พื้นผิว เราไปดูจุดอื่นกันต่อ นะครับเห็นไหมครับ พื้นท่านแยกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดู จุดที่ชัดเจนกว่านี้หน่อยเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อท่านจะทับซ้อนกันนะครับ จะเป็นปูด ไม่ใช่ ทับซ้อนกันนะครับ นะครับเนื้อจะไม่เรียบนะครับจะทับซ้อนกันเป็นชั้นนะครับ นะครับผมเนี่ย พวก นะครับ จะทับซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวขอ เข้าไปอีกอันหนึ่งก่อนนะครับผม โซนนี้น่าจะเห็นได้ดีนะครับ คือแยกหมดแล้วแยก โลหะแยก ตัวกันแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ เป็นปูดนูนทับ หมดแล้วนะครับ อันนี้จะไม่เรียงกันนะครับเพราะว่า ไม่ใช่พระ ไม่ใช่ เหรียญหล่อนะครับผม ครับเห็นไหมฮะเนื้อโลหะ นะครับ เกิดการแบบออกมาจากเนื้อออกมาจากผิวครับ สนิมโลหะเห็นไหมฮะ ออกมาจากผิว ทับซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวลองขยายเข้าไปใกล้ๆดูนะครับผม ชัดนะครับ ท่านแบบทับซ้อนกันนะครับ เป็นริ้วเป็นอะไรทับซ้อนกันนะครับผม แยกแยะทับซ้อนกันเป็นชั้นเลยเนี่ย นะครับ คล้ายๆกับแคลไซต์พระสมเด็จเลย <laughs> เนี่ยสนิมโลหะนะครับผม บางจุดก็จะเรียงกันนะครับ เดี๋ยวผมไป เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับอย่างจุดนี้ครับ นะครับ จุดนี้ครับเห็นไหมครับ ก็นับว่าถ้าเกิดอายุ มาก ก็จะแยกแยะทับซ้อนนะครับผม จะไม่เรียบ ตึงนะครับ ไม่เรียบไม่เป็นแผ่นจะมีมิติ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฟรมต่อไปนะครับ ก็ของก็เก่าจริงนะครับ แยกหมดแล้วมีสีเขียวแล้ว นะครับ เป็นสนิมแล้ว สนิมเขียวสนิมแดง นะครับอันนี้ก็สนิมโลหะ ปูดนูนทับซ้อนกัน นะครับ ปูดนูนทับซ้อนกัน แยก นะครับ แยกตัว โอเคเดี๋ยวไปดูเฟรมต่อไปครับ มาดูครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นแท่ง นะครับ แยกตัวเวลาเป็นเกล็ดเป็นแท่งนะครับ ชั้น สีเขียวสนิมเขียว เห็นนะครับเพื่อนๆ การทับซ้อนกันนะครับ นี่เป็นเหรียญนะครับเหรียญปั๊มนะครับ ไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับ ครับ การทับซ้อนกัน แยกหมดแล้วมีสนิมเขียวเลย นี่แหละครับลักษณะของเหรียญเก่านะครับอายุ120ปีนะครับผม เห็นไหมครับทับกันเป็นชั้นๆเลย เห็นไหมครับออกไซด์ที่เกิดขึ้น นะครับ ของสนิมโลหะ นี่เป็นพื้นนะครับเนี่ย อันนี้คือสนิมนะครับสนิมโลหะ ทับถมกันอันนี้อายุเยอะแหละเหรียญนี้ก็120 ปีนะครับ นี่เป็นพื้นนะครับเนี่ยพื้น นี่เป็นสนิมโลหะก็ทับถมกันนะฮะปูดนูนขึ้นมาจากผิวนะครับ ปูดนูนขึ้นมาจากผิวนะครับ ก็ แต่ละยุคการผสมโลหะก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละยุคนะครับผม ยิ่งเป็นของหลวงนี่ยิ่งใช้โลหะชั้นดีเลยเนี่ย <laughs> ยิ่งต่างประเทศก็ยิ่งดีเลย นะครับแต่ก็ต้องมีอย่างนี้ครับ นี่นะครับลักษณะของเหรียญเก่านะครับผม พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่า ได้ชมเนื้อกันไปแล้วนะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างเอ่ย สวยงามนะครับ ครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครพบเจอก็เก็บไว้นะครับเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ อายุ100 กว่าปี120 ปีนะครับ ปี124นะครับเป็นปีที่เลิกทาสนะครับ ท่านนี้ได้เป็นไทยเนี่ยผ่านมา120 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาสในเรือนเบี้ยหรือทาส ก็ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณครับเสด็จพ่อร.5นะครับ ท่านทรงเลิกทาสนะครับ แล้วก็นำความเจริญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ ซึ่งก็หายากนะเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอกครับ กาลเวลาก็ นำพาสูญหายไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับตลอดปี 2568 นะครับ หวังว่าท่านคงจะได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งก็ ดูด้วยกันนะครับ ศึกษาด้วยกัน ก็มาดูเนื้อดูอะไรกันดูลักษณะของผิว พื้นผิวโลหะอะไรก็ว่าไปนะครับผม อย่าไปคิดมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ